จะหลบทำไม เออ
หาหวยไว้
ตอมสี่ที่ไหนคิดออกยัง
พี่โอ้ ที่นี่แหละ
ตอมสี่ที่ไหนที่เดิมนะ
โอเค
ที่เดิมที่เดิม เออ ที่ตอมสี่ที่ไหน
แก
ไม่แพ้อย่าหลบหน้าดิ อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบ เอามาให้พี่พี่ตอบคำถามข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ปล่อยอ่ะ
อ่ะตอบตอบว่าอะไร
ให้ถามคำถามข้อหนึ่งอ้าวพี่ให้ตอบคำถามข้อหนึ่ง
อ่ะ
เออ ตอบมสี่ที่ไหน
ที่นี่แหละ
เออที่เดิมมาแหละแผลไร
แผนไม่ได้วิคณิตนะคะแต่แต่ไม่ติดก็เลยไปสอบ
วิทย์คณิตแต่ไม่ติดซะงั้น โอ้
แต่ก็ได้โควต้าศิลป์จีนอ่ะ
โควต้าศิลป์จีนดีแล้ว เออภาษาจีนยิ่งมีอิทธิพลเยอะอยู่ เอออิทธิพลยิ่งไพ ยิ่งไพศาลอยู่ด้วยเออดูตัวอย่างพี่ปานเป็นตัวอย่างนะ
ตอนอะไร
พี่ปานน่ะ ที่ไปแข่งจีนแข่งพูดภาษาจีนไกลถึงประเทศจีนน่ะ
อ๋อใครวะที่คนนั้นน่ะที่มาโชว์พันหน้าปะ
นะ
ที่ออกมาพูดอะเหรอ
ใช่
ที่พันหน้าปะคะหน้ากากพันนะ
ไอสุธาสุชาวดีพุทธลักขิต
โอ้หนัก ใช่
เออ แล้วก็เอาตัวอย่างพี่กิ่งกับพี่ป่านสองคนนี้เป็นตัวอย่างนั่นแหละ
กิ่งที่อยู่บนต้นไม้ แม่ พี่ถ่ายอยู่ป่ะ
อ้าวครับ <laughs>